ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ไม่ได้เจอกันนานจัง โอเค วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Among Us วันนี้เราก็จะมาแบบ เออลงเราจะลงทุกทุกทุกวันเสาร์นะครับ โอเค วันนี้เราก็มาอยู่ใน Among Us นะครับไม่ต้องพูดมาก เข้าเลย โอ้เขาเข้ายังนะ เต็มแล้ว อืม เปลี่ยน เต็มเจ็ดได้ไหม เอ้ย มาพร้อมกันเลยแปดแปดเต็ม เป็นสีแดง สีแดงคือสีฆาตกร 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 สีแดงคือสีฆ่าฆ่ากรกรตะกร ครบสิบห้าแล้วสามสองหนึ่งศูนย์เรียบร้อย เตรียมตัว รอว่าใครเป็นฆาฆาตกรนะครับ แล้วทีนี้ ขอเป็นขอเป็น ปัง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  ปัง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  ตึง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  ตึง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  อืมอืม Yes. Yes sir. Yes sir. Yes. Yes sir. Yes sir. โอ้ข้าไม่ได้เป็นสีแดง สีเทาคือสีแห่งฆาตกร แล้วชุดคุณหมอข้าจะเอาเป็น นี่ไอ้นี่นักวัน นักประดาน้ำดีไหมเอาเอาเขาเอาแพะ อันนี้เอาเป็นแบบ จอม ขอเป็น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 เถอะ ตั้งแต่เล่นมายังไม่ได้เป็นเลยขอเป็นขอเป็น ขอเป็นขอเป็น เย้ ได้เป็น โอเคครับ What? เออ สกู what ผมพิมพ์อังกฤษไม่เก่ง ตึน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  ตึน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 ไม่มีใครโหวตผมเลยอ่ะ โอเคครั้งนี้ผมก็จะไปกับเพื่อนผมนะครับ อืม ว้า ฮึ อ่าผม เนี่ยแหละ สีที่ควรเป็นฆาตกรคือสีนี้ อ้าวสีแดงตาย เฮ้ย สีแดงตายอ่ะ ในในนี้มันต้องมีตำรวจอืมโอเคครับหนึ่งในนี้ผมว่ามันต้องมีตำรวจนะครับ เออใช่ไง มันต้องมีตำรวจไอ้นี่เปล่าวะ <laughs> ผมไม่รู้นะว่าใคร แต่ที่ผมรู้ผมต้องฆ่าให้หมดก่อน เปลเปลเพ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 ล Do it this way to be so do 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 อืมอ่านอ่ะ อ่านไม่ออกอ่ะ เฮ้ย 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 เราต้องฆ่าสีน้ำตาล เพราะว่าสีน้ำตาลไปโหวตสีนั้นที่มันโหวตเรา เราก็ต้องฆ่าสีน้ำตาล มันจะได้โหวตออก ไฟ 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 วู้ วู้ ออกไปได้อีก สวัสดี ไปละ เฮ้ย ไปแล้วไปแล้วไอ้ตัวนี้เลย อืม มันก็แค่ Blue ไม่ใช่สีเราอะ Black หวังว่าผมจะไม่โดนแทนหวังว่าผมจะไม่โดนนะ เฮ้ยเสียวมากเลยอะเออเสียวโคตรๆกลัวกลัวผมโดน ผมกลัวตัวเองโดนอะ ไอ้สีฟ้าที่ตัวบันไลเลย ตัวเกลียดเนี่ย ต้องฆ่าตั้งแต่ช่วงต้นๆนี้ ต้องฆ่าตั้งแต่ช่วงต้นๆนี้ อะไรผมก็ไม่อ่านไม่รู้ ผมอ่านไม่ออกนั่งคุยแชทอะไรอย่างเงี้ย โอเคตัดตัดได้ไหมตัดเลย อืมอืมอืม อืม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  เอ้า อะไรวะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะ บุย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  ไม่เจอกันนานเลย ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไป บุยบุย